แอฟทักษอรน้องปีใหม่เช็คอินฮ่องกง สำหรับคู่แม่ลูกแอฟทักษอรและน้องปีใหม่ ควงคู่แม่ลูกซึ่งเป็นโมเมนต์น่ารักสำหรับแม่และลูกที่พากันไปเที่ยวทริปล่าสุดที่ฮ่องกง ซึ่งทริปนี้ดูจะไม่เหงาเลย เพราะว่าน้องปีใหม่ดูโตเป็นสาวขึ้นมาก เป็นเพื่อนคุณแม่ได้เลย ดูเป็นวัยรุ่นสวยหวานกว่าเดิมดูแลคุณแม่ได้ ถึงแม้แม่แอฟนั้นไม่มีหวานใจ หนุ่มหล่อนนกุลมาด้วยแต่มีน้องปีใหม่เกี่ยวก้อยเป็นเพื่อนเดินทาง ไปได้ทุกที่